กับสวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง play สามร้อยหกสิบเก้า before นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเข็มขัดมาสไรเดอร์คาบูโตะนั่นเองนะครับ ก็เป็นของแท้นะฮะ จากบันไดนะฮะ อันนี้น่าจะครบรอบ ห้าสิบ ปีนะฮะ น่าจะใช่ น่าจะใช่นะฮะ อ่า ก็เป็นเข็มขัดที่ผม อยากได้ไหมอยากได้นะ แต่ผมอยากได้ของดีเคทมากกว่า แต่ว่า ผมอยากจะซื้อมาเล่นมั่งว่าเออความรู้สึกมันเป็นยังไง ซึ่งของผมอะมีไหมมีนะ แต่เป็นของ จีนแดงนะฮะ ที่มันเป็น Let's Go Decade นั่นแหละฮะ ที่มันเป็นอันสีขาวนะ มันทำเสมือนเลยตอนเด็กผมก็เผลอไปซื้อก็เลยได้ของเก๊มานั่นเองนะฮะ ไม่เลยเลยไม่ได้ของแท้นะฮะอ่ะ ข้างๆกล่องฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้รูปคาบุโตะกับ เซกเตอร์คาบุโตะนะฮะอ่า <laughs> ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ รูปคาบุโตะอ่า ข้างหลังกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมีของแถมมาให้นะฮะก็คือ มันเป็นของในกล่องอะไร มันไม่ใช่ของแถมก็จะมีเซกเตอร์คาบุโตะที่แปลงร่างเข็มขัดอะไรนั่นเองนะฮะอ่า ก็ใส่ถ่านถ่านเนี่ยมันใส่เป็นถ่านกระดุมนะฮะอ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะใช้ปากกาหรือใช้อะไรก็ได้นะครับ
เมื่อกี้ผมเรียกว่าฐานทำผมหัวเราะตัวเองเลย
ใช้อันที่มันมีเล็กๆแต่แนะนำให้ใช้ปากกา มันมีรูอยู่ตรงนี้นะฮะ เล็กๆเนี่ย แล้วก็จิ้มไปนะฮะ เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวผมขอไอ้นี่แป๊บนึงนะฮะ
ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ผมแกะออกมาไม่ได้
นะฮะ ผมก็เลยไม่ฝืนแกะต่อนะฮะ แต่เอาง่ายๆ ข้างในมันคือถ่านกระดุมสอง ก้อนนะฮะ ไม่ใช่สองก้อน สองเม็ดนะฮะ มันเป็นกระดุมนะฮะ ถ่านกระดุมนะฮะ ซื้อจากไหนก็ได้นะฮะ แต่มันเป็นมีสองอันนะฮะ ข้างในนี้อ่ะ ผมก็เลยไม่ฝืนแกะต่อกลัวเดี๋ยวพังนะฮะ ที่รู้ๆอ่า ตัวโมเดลของ เซกเตอร์คาบุโตะก็จะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆในหนังนะ สำหรับผมอะนะ อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ่า one two three Rider Kick นะ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะเอากล่องไว้ข้างล่างก่อนนะฮะ ใช่ เดี๋ยวผมขอไอ้นี่กล่องนะฮะ งั้นนายไปก่อนนะ เซกเตอร์คาบุโตะเมียว โอเคนะฮะ เราก็ทำการหามุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะฮะ ของกล่องเซกเตอร์คาบุโตะนะฮะ มันจะมีสกอตเทปแปะไว้ตรงนี้นะฮะ เป็นสกอตเทปยาวๆนะฮะ กับตรงนี้นะฮะ อ่า ก็ให้เราเอามีดคัตเตอร์เนี่ยกรีดกรีดเนี่ย อย่ากรีดเละนะฮะ กล่องมันสวย ท่านผู้ชมเก็บไว้อะ มันจะสวยมากเลยนะฮะ ทำการแกะออกมา เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะฮะ ขอตัดภาพไปก่อนนะ ก็หลังจากการจากการที่เราแกะออกมานะฮะ มันก็จะมีอันเนี้ยกระดาษเนี้ยปิดไว้ตรงนี้ กันของมันแบบ กระเด็นหรืออะไรนะฮะ เขาก็จะปิดเอาไว้ เจ้าตัวนี้ตอนที่มามันก็จะมีแบบ ไอ้ไอ้ที่มันดังเปาะแปะนั่นแหละฮะ ปิดเทปไว้นะฮะ แล้วก็พยายามแกะดีๆไม่ให้มันขาดเท่าไหร่นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นโฟมนั่นแหละ กระดาษนั่นแหละฮะ ที่แข็งๆ เขาก็จะใส่ พวกไอ้นี่มา ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ที่วางเสียบแท่นของไอ้นั่นน่ะ เซกเตอร์คาบูโตะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซกเตอร์คาบูโตะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเข็มขัดที่มันยาวๆมาถึงนี่นะฮะ แค่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ผมก็ได้แกะมาไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอเรียกเซกเตอร์คาบูโตะกับของ อย่างอื่นเขามานะฮะ ฟ้า โอเคนะฮะ ผมก็จะทำการลงมาถ่ายข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ออกไปก่อนนะฮะ ไอเข็มขัดที่มันเป็นสายคาดเข็มขัดนั่นเองนะฮะ ขอเคลียร์ออกไปก่อนนะ โอเค ผมก็จะทำการเคลียร์เหลือเซกเตอร์คาบูโตะไว้ กับแผ่นอันนี้นั่นเองนะฮะ เนี่ย มันก็จะมีรูอันนี้ใช่ไหมฮะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันหรอก เพราะว่ามันจะเป็นที่ทำให้มีเสียงแปลงร่างนั่นเองนะฮะ เหมือนเวลาคุณเสียบไดร์ใส่คอมนั่นแหละฮะ มันก็จะมีเสียงตึ้งเตะตึ้งนั่นแหละฮะ แล้วก็เราก็ทำการเนี่ยดูร่องให้มันเข้ากับ ตรงนี้นะฮะ ให้มันเข้าพอดีกับนี่นะฮะ ร่องนี่สองข้างนะฮะ อ่า แล้วก็เสียบไปเลยนะ เดี๋ยวผมทำหน่อยนะ โอเค ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะฮะ เราก็ทำการเสียบไปอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นร่างใส่เกราะตอนยังไม่ cast off ของคาบุโตะนะฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราจะ cast off เราก็กดนี่นะฮะ ตรงนี้มันก็จะมีนี่นะฮะ ไว้เวลาเรากด one two three ใช้ท่าไม่ตายนะฮะ สร้างมันไปก่อนนะฮะ มันก็จะมีรูตรงนี้ที่ทำให้อันนี้เปิดออกมานะฮะ มันก็จะต้องโดนตรงนี้ โอเค คิก วี ทู มันก็จะ cast off เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ มันไม่ใช่ของ ดี เอ็กซ์ นะฮะ มันเป็นแบบยังไง ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ มันก็จะแพง อันนี้มันก็จะถูกกว่านะเองนะฮะ แต่ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะฮะ แค่มันเล่นได้ก็พอ โอเค มันก็จะ cast off เวลาคุณกดอะ คุณกดเบาๆหนู ตรงนี้นะฮะ กดเบาๆนิดนึงนะฮะ ให้มันตรงเนี้ยมันเด้งออกมาก็ได้นะฮะ มันจะเด้งออกมา โดยที่ไอ้นี่ถ้าเรากดลงไปแล้วมันไม่เด้งออกมาอย่างเงี้ยเราก็ กดอีกรอบนึงถ้ามันกดอีกรอบนึงมันไม่เด้งออกมาก็ค่อยทำใหม่นะฮะโอเค ก็จะ one two three ได้ cock up ถ้าคุณจะ cock up คุณกดไปเลขใดเลขหนึ่งก็ได้ที่กดค้างไว้นะฮะผมจะกดเลขหนึ่งไว้นะฮะ อ่ามันก็จะ cock up ถ้าเราจะกลับเป็นเหมือนเดิมนะให้มัน cock up นั่นเองฮะแบบหมดเวลาแล้วก็กดค้างไว้เดิมนะฮะ ก็กดค้างไว้ปุ่มเดิมนะฮะไม่ใช่ไปกดอันนี้มันก็จะ cock up สองรอบนะฮะมันก็จะแปลกๆนะฮะเราก็กดปุ่มเดิมนะฮะกดค้างไว้มันก็จะ cock up cock up ได้นะฮะ แล้วก็จะ one two three rider kick นั่นเองฮะ ต้องโดนตรงนี้ด้วยนะฮะถ้าไม่โดนมันจะใช้ท่าไม่ตายไม่ได้มันก็จะเป็น cast off อีกรอบนึงฮะแล้วก็ rider kick โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะ ถ้าเราจะกลับเป็นเหมือนเดิมเราก็ทำเหมือนในหนัง แล้วก็มันจะมีสองปุ่มนี้นะฮะอันนี้ปุ่มอันนี้ปุ่มที่สองนะฮะอันนี้ปุ่มแรกนะฮะปุ่มแรกก็จะอยู่ข้างบนปุ่ม ปุ่มที่สองก็จะอยู่ข้างล่างนั่นเองนะฮะ เราก็ทำการกดอันนี้ไว้มันก็จะเด้งออกมานิดนึงแล้วก็ค่อยเอาออกนะฮะมันก็จะกลับมาเป็นอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ โอเค แล้วก็จะทำการใส่เข็มขัดให้นะฮะเผื่อท่านผู้ชมแบบยังเป็นวัยเด็กอยู่เงี้ยประมาณเจ็ดขวบหกขวบห้าขวบอย่างเงี้ยหกขวบใช่ไหมพ่อแม่ พ่อแม่ของท่านผู้ชมใจดีเขาซื้อให้ใช่ไหม มันก็จะใส่ได้ไง เพราะว่าท่านผู้ชมจะ เดี๋ยวก็ใส่เข็มขัดไม่ได้นั่นเองถ้าท่านผู้ชมลืมก็ ดูตรงนี้ก็ได้นะฮะแบบวิธีใส่เข็มขัดอย่างเงี้ยใส่ยังไงท่านผู้ชมก็มาดูตรงนี้ก็ได้มันก็จะมีเขาก็จะบอกว่าตรงนี้ใส่อย่างนี้ก่อนอ่ะแล้วก็อย่างนี้นะฮะอ่าซึ่งผมก็จะใส่ตามนี้แหละครับเพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมใส่ตามให้ดูนะฮะ ก็ทำการ มันจะมีสาย R กับสาย L เปล่านะฮะไม่รู้นะฮะเราก็ทำการเนี่ยถ้าเราเอาเสียบมาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ มันก็จะเสียบไม่ได้เราก็ต้องนี่เสียบตรงนี้นั่นเองนะฮะเพื่อที่ว่ามันจะเข้าไปได้อ่า ถ้าใครทำไม่ได้ก็ให้ ผู้ปกครองทำให้ก็ได้นะฮะอ่า แล้วก็จะทำการใส่เข็มขัดพอเราใส่เสร็จเนี่ย เราก็เอาอันนี้มานะฮะอันนี้ผมไม่รู้ว่า L ป่ะนะผมลืม เราก็ทำการเนี่ยใส่เอาข้างในใส่ไปนะฮะอันนี้นะฮะเอานี้หั่นไว้ข้างในนะฮะแต่เอาอันนี้ใส่เข้าไปเต็มโอเค แล้วก็ทำการใส่เข้าไปนะฮะ ถ้ามุมกล้องแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะฮะ อ่า แล้วก็ทำการเนี่ยให้มันเข้าล็อกกัน อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ มันก็จะใช้แรงหนึ่งแนะนำให้ผู้ปกครองทำให้นะฮะ ถ้าเด็กต่ำกว่านี่แรงน้อยนี่ทำไม่ได้เลยฮะ แล้วก็ทำการใส่ไปอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอจัดสายใหม่กันนะ ผมขอตัดคลิปก่อน โอเค หลังจากที่ผมไม่นี่ได้แล้วนะฮะ เราก็ทำการ ตรงนี้มันก็จะมีสองรูนี้นะฮะ อ่า สองรูนี้ อ่า มีสองรูนะ แล้วก็มันก็จะมีตรงนี้ นี่ อ่า แล้วก็ทำการ เอาตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย สองอันเนี้ย มาประกบกันตรงนี้นะฮะ แปะไว้ข้างนอกนะ แล้วก็ทำการนี่ไปนะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะขอนี่แป๊บหนึ่ง คือเขาจะแถมอันนี้มา เดี๋ยวเอาเซกเตอร์คาบูโตะไปตรงอื่นก่อนนะ แล้วก็เขาจะแถมอันนี้มาด้วยนะฮะ เป็นที่เอาปอกไว้ใส่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูกัน โอเค ต้องอย่างนี้ นี่ อย่างนี้ เดี๋ยวนะ เราก็จะทำการเอาตรงเนี้ยใส่เข้าไปไว้ ให้ห่างจากตรงสองอันเนี้ยไปก่อนนะฮะ เอาไปไว้สักไอ ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ พอเอาไว้ตรงนี้เสร็จ เราก็ทำการเสียบเข้าไปนะฮะ พอเราเสียบเข้าไปเนี่ย มันใช้ยากนิดนึงนะฮะ ต้องใช้แรงด้วย ให้แนะนำให้ผู้ปกครองทำ แล้วก็ทำการเลื่อนอันเนี้ย มาไว้สองอันนี้ปิดเอาไว้นะฮะ ให้มันดูสวยนะฮะ โอเค อ่า มันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะฮะ ของผมไม่รู้ผมประกอบผิดไปเปล่ามันเอียงๆ แต่จริงๆมันต้องกลมๆอย่างนี้ฮะ อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าใครมีของ ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็ เอามาใส่เพิ่มเติมได้ปุ่มครบอัพก็แปะตรงนี้สองฝั่ง หรือใครมีของ อันที่แพงที่สุดก็คือหลักหมื่นนั่นแหละฮะ อันนั้นอ่ะ ก็เอา มาเล่นกับอันนี้ได้ด้วยนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด ไฮเปอร์ก็เล่นอันนี้ได้นะฮะ แต่ว่า มันต้องซื้อเพิ่มนะฮะ ซึ่งมันแพงมาก ซึ่ง ผมก็สงสารเด็กๆนะฮะ ที่สมัยก่อนโดนของก๊อปหลอกนะฮะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองนะฮะ ของจีนแดง อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมจะเล่นใส่ให้ดูนะฮะ แต่ผมใส่ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะ เล่นวิธีหนึ่งให้ท่านผู้ชมดู โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดู มีวิธีเล่นอยู่นะฮะ ผมก็จะ จับตรงนี้ไว้นะฮะ ล็อกตรงเนี้ย ผมจะจับไว้ไม่ให้โดนปุ่มแดงนะฮะ ผมจะจับไว้ ผมก็จะเล่น ถามว่าผมเล่นได้ไหม เล่นได้นะ แต่ว่าคือว่าผมคาดเข็มขัดไม่ได้ มันได้แค่ช่วงเอวนะฮะ คือว่าผมอ้วนนิดนึง คนผอมเล่นได้นะฮะ อายุไหนก็เล่นได้นะฮะ คนผอม แต่ว่าแนะนำว่า ให้ผอมดีกว่านะฮะ แต่ผมมีวิธีเล่น ก็คือผมจะเล่นอย่างนี้นั่นเอง เซกเตอร์คาบูโตะ โอเคผมจะแปลงร่างให้ท่านผู้ชมดู แปลงร่าง โอเคนะผมขอยืนใหม่อ่า แคสอฟ ครอปอัพ ไรเดอร์คิก ครอปู ก็คือวิธีเล่นของผมนั่นเอง นั่นแหละครับ ก็ร้านที่ผมซื้อมาก็คือ toytoonshop น่าจะใช่นะฮะ toytoonshop ก็ของเล่นคาบุโตะเซกเตอร์คาบุโตะอันนี้ก็คือชิ้นสุดท้ายที่ผมซื้อนั่นเองนะไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายแบบนั้นนะคือมันเหลือชิ้นเดียวแล้วผมก็เลยถ้าผมไม่ซื้อก็คือพลาดโอกาสนะฮะก็คือเหลือแค่ชิ้นเดียว ท่านผู้ชมถ้าไปดูร้านทอย ไม่ใช่ดิ toytoonshop น่าจะใช่นะฮะถ้าท่านผู้ชมไปดูเขาก็จะบอกว่าของหมดแล้ว Google กับใน Shopee นะฮะผมซื้อมาจาก Shopee นั่นเอง ก็ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้จักร้านเดี๋ยวผมก็จะ ชูตรงนี้ให้ดูนะฮะ ร้านเขาอยู่นี่นะฮะโอเคเดี๋ยวชูให้ดูนะฮะว่าหน้าตาร้านเขาเป็นอย่างนี้ โอเค ส่วนสภาพกล่องเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นั่นแหละฮะ ก็คือถามว่าดีไหมเขาดีนะฮะสภาพของที่มาส่งใหม่ๆก็ดีก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอ <laughs> ขอลาไปก่อนนะ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อกดติดตามผมไม่พลาดไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน see you again แปลงร่างโชว์ก่อน แปลงร่าง Cast off.